สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเทคนิคการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์มุมกว้างนะครับซึ่งรอบนี้ความพิเศษก็คือผมมากับเลนส์ตัวใหม่ของโซนีอย่างเจ้า14 F 1.8 G Master ที่เพิ่งออกมาใหม่ๆเลยนะครับผมเทคนิคของเลนส์มุมกว้างนะครับผมอันนี้ถ้าผมถ่ายแบบระดับสายตานะการใช้มุมเผยขึ้นไปนิดนึงเนี่ยจะทําให้ภาพคุณดูลังการมากและยิ่งมาแมทช์กับเลนส์เอต้วอย่างเลนส์14ตัวเนี้ยมันจะทําให้ภาพดูลังการ็นพิเศษแต่ว่า ถ้าเราเพิ่มอีกนิดนึงคือการหา subject ที่เป็นฉากหน้าจะได้ความอลังการและความน่าสนใจของซีนเป็นพิเศษอีกอันนึงที่เราจะสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะฮะก็คือแบบมันจะทําให้ซีนออกมาดูมีจุดโฟกัสมากขึ้นนะครับผมดังนั้นเราจะเห็นว่าแค่เราเปลี่ยนรูปแบบ4อย่างนี้นะครับผมซีนผ้าจะมีความแตกต่างให้อารมณ์ให้ความไลฟ์เลี่ยวชีวิตต่างมากขึ้นนะครับผม เลนมุมกว้างหรือออตาไวท์ที่ผมชอบใช้แล้วเป็นเลนติดกล้องอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจ้อนข้างนิ่งอยา่าง้าเกิดบางทีเราไม่ใช้การสั่นก็ยังนิ่งได้ข้อดีอย่างหนึ่งของเลนมุมไวที่หลายๆคนชอบนะฮะคือเลนมุมไวเนี่ยมันจะทําให้เราดูผอมนะครับผมซึ่งสําหรับคุณผู้หญิงเนี่ยจะค่อนข้างจะชอบเพราะว่าเราจะดูผอมกับเลนมุมไวมุมกว้างนะ,ะเลนมุมกว้างเนี่ยแค่มีฉากหน้าแบบนิดนึงนะฮะมาบังเนี่ยภาพมันก็จะทำให้ดูแบบอลังการมากเลยนะครับผมที่กว้างใช้เลนแคบ ที่แค่ใช้เลนกว้วนะฮะอย่างหนึ่งอย่างเช่นปัญหาที่มักจะเจอคือเรื่องของ empty space คือทื้นที่โล่งมันไม่มี subject ไม่มี object อะไรให้โฟกัสเลยแต่ถ้าเกิดผมแพงกล้องมาังขวาน,นิดนึงเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเอาสะพานมาสร้างจุดนําสายตาไว้ตรงกลางแล้วลงนิดนึงมีคนเดินผ่านสักคนนึงอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะสไลด์มามีคนเดินผ่านสักคนนึงสร้างจุดนําสายตาให้กับมันนะครับผม ถ้าเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสถานที่เล่มุมกว้างอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันเหมาะที่สุดอย่างหนึ่งเลยในการเล่าเรื่องภาพกว้างให้เห็นท้นที่อลังการนะครับผมสอค,คือขนาดเจ้าตัวเลนตัวนี้ค่อนข้างจะเล็กมากสามารถขึ้นกับ A7S แล้วก็ขึ้นกิมบอลได้เรียกว่าแทบจะทุกขนาดเลยการหาไซส์อ็อบเจกต์หรือว่าไซส์กราวงี้มันก็จะเป็นฉากข้างที่เวลาเราเล่นเนี่ยเราสามารถเห็นมิติของภาพได้เดวเาหาแบบสักคนมาเดิน เดี๋ยวเราลองมาเล่นแบบ Transition Masking กันดูบ้างนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะใช้แบบเลนกว้างนะแล้วก็ใช้ Gimbal แล้วก็ Movement ไปตามช่องไปตามสารที่เรื่อยๆแล้วก็จะไปที่อื่นอื่นกันด้วยนะครับ <loh> งั้นเทคนิคเลนมุมกว้างอย่างหนึง่งเราพยายามเข้าไปใกล้แบบน,นะครับผมแต่ว่า การเข้าไปใกล้แบบมันก็จะมีปัญหายอย่างนิดนึงก็คือเรื่องของ Perspective ซึ่งนี่เลยคือข้อดีของเลนส์ต่วนี้เพราะว่าเขามี distortion ด้านข้างที่น้อยมากและที่สำคัญคมผมเรียกว่าขอบยันขอบเลยนะครับผมอันนี้เห็นได้แยลมของแบบมอเตอร์ไซค์โก,โก๋เท่ๆเรียนบูรกว้างมันได้เรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างจะมีพลัง การเล่นมุมเจาะของวายเนี่ยมันจะมีสเสน่ห์กับเรื่องของฟุกซีนผ้ามันจะดูอลังการมันดูฟิลลิ่งมันจะเข้าถึงอารมณ์มากๆากักษะของเล่นเอาต้วายจริงมันก็ถ่ายได้หลายแบบไม่ใช่จำกัดเฉพาะว่าจะต้องถ่ายแลนด์สเคปหรืออินทรเียเสมอไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมาต่อช็อตดูนะ,ะจากมุมกว้างนะฮะมามีเดียมมามุมเจาะแคบ วความเป็นจริงเยอะความจริงไม่ใช่หน,หน้าเลียวมากถ้าใครไปสายร็อกผมบอกเลยคุณจะว้าวมากอันนี้ถ้าเกิดว่าผมถือกล้องธรรมดานะคุณจะเห็นว่ามันจะเห็นคอมโพสผมเป๊ะหน้า f 1.8ข้างหลังละลายแล้วถ้าผมยืดออกไปอะสามารถจะเห็นมุมกว้างได้ขนาดนี้เลยอันนี้คือแขนผมสั้นนะแล้วเราสามารถจะร็อกรวมกันได้หลายๆคนหรือว่าเล่นกับแอคชั่นของเพื่อนๆได้ด้วยนะอ้าววนเข้ามา โอ้ยฝนตกโอ้ยดูฝนดิที่กว้างใช้เลยมุมแคบถ้าเป็นที่แคบในพื้นที่การใช้เลนมุมกว้างจะทําให้ดูสีดูอลังการมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับห้าสี่สามสองค่อยๆเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นมาสูงขึ้นมาผมมาที่ยามาเที่ยวเรนเรยะยี่สิบสี่จะเห็นว่าความอลังการของสิบสี่เนี่ยมีมากกว่าเยอะในการถ่ายเกี่ยวกับโลเคชันหรือสถานที่นะฮะเราจะถ่ายน้องไหว้พระถ้าเราให้น้องมาอยู่ทั้งแถวนี้ห่างกันเราเห็นฉากหน้า เราเห็นคนไหวแต่ถ้าจะมองมเห็นพระเลยเพราะว่าอยู่ห่างดังนั้นเราจะต้องทําให้ดิสชายของแบบกับสิ่งที่เราจะถ่าย,ยอยู่ใกล้กันมากขึ้นด้วยเปอร์สเปคทีฟของเลนมุมกว้างนะานะครับสายไฮเปอร์แลกนะครับชอบวิดีโองานบือหวานนะผมบอกเลยว่าเลนมุมกว้างเนี่ยจะเป็นตัวที่ทําให้สีของคุณดูอลังการยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับผมเล็งเอาไว้ที่จุดที่ยอดตรงนี้นะครับผมถ่ายไว้หนึ่งรูปแชะก้าไปเก้าให้เท่าๆกันสม่ำเสมอแล้วเล็งไว้ตรงกลางข้างบนนะครับผม อีกันหนึ่งสำหรับสายวิดีโอในเรื่องของสปีดชัตเตอร์ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้มันสามารถที่เราจะเปิดททายเลนนะครับเราอาจเอาฟิลเตอร์ของ่ขยอื่นๆนะครับผมมาใช้ได้นะครับที่จะลดสปีดชัตเตอร์ลงนะครับถ้าเราจะถ่ายอ็อบเจกต์หรือถ่ายแบบนะฮะอย่าเอาแบบไว้มุมภาพปัญหาที่เกิดขึ้น่ยหน้าแบบจะบิดเบี้ยวพยายามอาวางไว้เซ็นเตอร์ของภาพให้มากที่สุดวางแบบไว้กลางภาพค่อยๆมูฟเน้นมาดูดี F1.8 เราจะเห็น d depth of Field ที่แบบละลายแบบสุดๆเลย อย่างถ้าเราเล่นอุปกรณ์อย่าง,ง,งกิมบอลเนี่ยสังเกตน,นะเราก็จะเอาสามารถอแบบไว้วางไว้กลางภาพระวังแบบไว้เซ็นเตอร์เดยนตลอดสิ่งที่ผมชอบที่สุดสำหรับเล่นพวกเอาต์ตรไว้นี่ฮะก็คือการทำสิ่งเล็กๆสีเล็กๆให้มันดูยิ่งใหญ่นะครับผมยิ่งการที่มี F ต่ำๆด้วยนะอย่างสมมติตรงนี้ผมเดินมาจะมีดอกไม้ใช่ไหมกดกล้องลงมุมต่ำ ค่อยๆสไลด์ผ่านเลนส์่วนนี้เรื่องโฟกัสไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะพร้อมสามสองหนึ่งมาเบิ์มผ่านหินอุ้ยมีห <s> ินด้วยจะหลุดไหมจะหลุดไหมทุกคนหลุดหินก็จริงแต่ว่าเขามาเกาะต่อเกาะตาเกาะตาจ้า Sweet, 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 how can it be? Such a piece of cake. And your smile is the icing, love you is a part. สุดท้ายจะถามว่าเลนส์ตัวนี้เหมาะกับใครจะเอาไปถ่ายอะไรดีผมอยากให้คุณทิ้งความคิดเดิมๆก่อนว่าเลนส์ออาต้วไวเอาไปถ่ายวีโอไม่ได้ต้องถ่ายแต่ภาพนิ่งถ้าคุณแค่รู้ว่าคุณจะไปใช้งานยังไงผมบอกได้เลย,เลยว่าเลนส์ตัวนี้จะเป็นอาว,วุธที่ดีที่สุดในมือคุณเลยที่คุณจะเอาไปสร้างสินได้แปลกตาถ้าเกิดคุณเป็นแฟนโซนี่และกำลังมองหาเลนส์ระยะนี้อยู่ตัวนี้แทบจะเป็นตัวเลือกเดียวเลยที่มีคุณภาพขนาดราคาที่ดีที่สุดในตอนนี้